พา tour เจ็ด วัดในสิงคโปร์สายมูห้ามพลาดเลยค่ะ เริ่มกันที่วัดแรกกับวัดศรีกฤษณะนะคะ เป็นวัดฮินดูที่เก่าแก่ที่สุดในสิงคโปร์เลย มีสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างอินเดียใต้แล้วก็จีนอย่างมีเอกลักษณ์เลยค่ะ ภายในวัดนะคะ ก็ตกแต่งด้วยงานแกะสลักแล้วก็ภาพวาดนะคะ แต่ว่าเสียดายค่ะที่เขาไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมด้านในนะคะ เราก็จะยืนดูด้านนอกได้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะจะมีพระพุทธรูปเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะจะตั้งอยู่ข้างวัดเจ้าแม่กวนอิมเลยนะคะ ก็ทำให้เราเดินทางสะดวกนะคะ พอไหว้วัดนี้เสร็จแล้วก็เดินมาที่วัดเจ้าแม่กวนอิมท้งฮุดโจ้วได้เลยนี้นะคะ
ซึ่งวัดแห่ง
คนก็จะมาขอพรเรื่องของขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แต่ว่าคนเยอะมากๆเราก็เลยยืนขอพรข้างนอกไม่ได้เข้าไปข้างในค่ะถัดมากับวัดเยี่ยไห่ชิงนะคะ เป็นวัดลัทธิเต่าที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องการขอพรเรื่องความรักค่ะ จนได้รับการขนานนามว่าเป็น The Love Temple เลย วิธีไหว้นะคะ เขาจะมีด้ายสีแดงนะคะ ให้ไปคล้องที่องค์เทพเจ้านะคะ ไหว้เสร็จเขาก็ให้ลูกอมมาสองเม็ดค่ะ มาต่อกันที่วัดเทียนฮกเก๋งนะคะ เป็นวัดจีนที่เก่าแก่ที่สุดในสิงคโปร์เลยนะ วัดที่นี่นะคะ เขาสร้างขึ้นเพื่อถวายให้กับเจ้าแม่ทับทิมนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเทพธิดาแห่งท้องทะเลค่ะชาวจีนนะคะที่อพยพในยุคแรกๆนะคะ ก็มาไหว้เพื่อขอบคุณนะคะ ที่ช่วยปกป้องคุ้มครองให้พวกเขาเนี่ยเดินทางฝ่าคลื่นลมอันบ้าคลั่งในทะเลจีนใต้จนสามารถขึ้นฝั่งสิงคโปร์ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งที่นะคะจะมีชื่อเสียงเรื่องของการขอบุตรและความสงบสุขชีวิตคู่ยั่งยืนราบรื่นนะคะ ใครได้มีโอกาสมานะคะ ก็ลองมาไหว้ที่นี่ดูได้นะคะมาต่อกันที่วัดศรีมาริอัมมันนะคะ เป็นศาสนสถานฮินดูเก่าแก่ที่สุดในสิงคโปร์เลยค่ะ ซึ่งมีความเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในด้านการปกปักคุ้มครองให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ รวมถึงรักษาโรคระบาดและอาการเจ็บป่วยต่างๆนะคะ นอกจากชื่อเสียงด้านความศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ วัดแห่งนี้ยังมีชื่อเสียงด้านสถาปัตยกรรมแบบดราวิเดียนนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยรูปปั้นเทพเจ้าในศาสนาฮินดู แล้วก็สัตว์ในตำนานมากมายเลยค่ะ ซึ่งเต็มไปด้วยความสวยงามสีสันสะดุดตามากๆถ้ามีโอกาสนะคะแวะมาเลยค่ะ ปิดท้ายกันที่วัดพระเขี้ยวแก้วนะคะ เป็นวัดขนาดใหญ่อาคารสีแดงสดนะคะ ตั้งอยู่ใจกลางไชน่าทาวน์เลยค่ะ ถือเป็นแลนด์มาร์คที่โดดเด่นมากๆของสิงคโปร์นะคะ ที่นี่ก็จะมีความสวยงามทางด้านสถาปัตยกรรมนะคะ แล้วก็เป็นทั้งศาสนสถานแล้วก็มี museum ด้วยนะคะ ด้านบนเลยภายในวัดนะคะ จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ซึ่งเป็นพระทนของพระพุทธเจ้านะคะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อวัดว่าวัดพระเขี้ยวแก้วนั่นเองค่ะเพราะความสวยงามของวัดนะคะ แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ของวัดแห่งนี้นะคะ เลยทำให้คนจำนวนมากนะคะ เดินทางมาไหว้พระขอพรเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง แก้ดวงปีชง แล้วก็ขอพรจากเทพเจ้าประจำปีเกิด ให้คุ้มครองจากภยันตรายต่างๆนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครได้มีโอกาสมาสิงคโปร์นะคะ ก็ลอง list วัดทั้งหมดนี้ที่ส้มไปเที่ยวมานะคะ ลองไปสักการะไปมูกันได้เลยจ้า ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆกันทั้งหมดเลยนะคะ